สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ทุกๆคนอยู่กับช่อง MMSang ก่อนที่เราจะไปสนุกเพลิดเพลิน เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเราต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลตามเครดิตที่ขึ้นเลยนะครับ และตั้งแต่ตอนที่ 10 เป็นต้นไป แอดเป็นคนแปลด้วยตัวเอง หากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ ซึ่งไม่เหมาะกับขนาดของมัน ขนาดและความแข็งแกร่งของร่างกายที่เกินคำบรรยาย เพียงแค่หมัดเดียว ความหวังของทุกคนก็หายไป ทุกคนใจเย็นๆ รักษาระยะห่างของทุกคนให้ไกลที่สุด พวกนายควรใช้ skill ระยะไกลเดี๋ยวนี้ ขาของมัน เล็งไปที่ขาของมัน มาแล้ว โจมตี ถอยไป รักษาระยะห่าง นี่ไม่ดีเลย พวกเขาไม่ได้ยินเสียงของฉัน เพราะพวกเขากลัวสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ไม่มีอะไรที่ฉันสามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันแค่ต้องจัดการเรื่องนี้ให้สำเร็จด้วยตัวเอง 3 ดวง มันยังไม่เพียงพอ ฉันต้องรวบรวมให้ได้มากที่สุด ทุกคนใจเย็นๆ มันกำลังมาอีกแล้ว เสียงทรงพลัง รักษาระยะห่างของพวกนายไว้ เล็งไปที่ขาของมัน ใครที่มี skill ระยะไกล ใช้มันซะ ต้องขอบคุณ skill เสียงที่ทรงพลังของเขา คำพูดของเขาถึงขจัดความหวาดกลัวออกไป ฉันไม่ได้คาดหวังว่า skill นี้จะมีประโยชน์เป็นอย่างมาก เหมือนกับไฮยีน่าที่กำลังค้นหาเหยื่อของมัน ทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชีวิตรอด ไม่จำเป็นต้องละอายใจ รับนี่ไปซะ มันทดสอบอะไรเรา นั่นมันไม่ได้ผล เขาคิดยังไงกับการพยายามเผาหิน เลเวลเวทมนต์ของเขาไม่มีประโยชน์สำหรับตอนนี้ เขาควรต้องตีมันโดยตรง เดอะเวน อย่าประมาท รวบรวม soul และยกระดับเลเวลของนาย ถ้าอย่างนั้นมาโจมตีด้วยกันเถอะ ตอนนี้ คือฆ่าฉัน แน่ใจนะว่านายไม่ได้ถือโทษโกรธฉัน เร็วเข้า ขอให้ไปสู่สุคติ หมดเวลาแล้ว ฉันรวบรวมโซลได้ 19 ดวง ฉันสามารถต่อสู้ได้ในระดับหนึ่ง ระเบิดเวลา เลเวล 6 สร้างระเบิดที่สามารถระเบิดได้ภายใน 1-10 วินาที Active Skill ทุกคนอยู่ห่างๆ มันจบหรือยัง ทำการระเบิดอีกครั้ง ฉันรู้ แต่ฉันทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น มันยังไม่จบ ถอยออกมา เดเวน นายไปทางขวา ฉันจะไปทางซ้าย เล็งไปที่หลังและขาของมัน เวละ ด้วยการตายของมาร์ค คนที่เหลืออยู่จะสูญเสียความตั้งใจในการต่อสู้ ฉันจะทำลายล้างพวกมัน ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น เลเวล 5 ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น 50% เมื่อเวลาผ่านไป Active Skill หยุดนะ ไอ้สารเลว การโจมตีได้ผล ดาบจะหักได้อย่างง่าย แต่พลั่วจะไม่หัก แต่ละสกิลมีเวลาใช้ซ้ำที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของผู้ใช้